ทุกคนฮะเวลาดูคลิปของครูกรีนเนี่ยบางทีก็จะมีสอนเทคนิคโน่นนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะคำถามคือพวกเราอะรู้สึกเชื่อแค่ไหนสำหรับใครก็ตามที่ดูคลิปครูกรีนแล้วก็รู้สึกว่าเชื่อคล้อยตามอันนี้ครูกรีนอยากจะขอเตือนนะฮะว่า ระวังระวังไว้หน่อย เพราะสิ่งที่ครูกรีนหยิบมาพูดคุยกับพวกเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของ soft skill ซึ่ง soft skill เนี่ยมันคือทักษะจับต้องไม่ได้อะทุกคนมันขึ้นอยู่กับบริบท ขึ้นอยู่กับรสนิยม ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คุณคุย เวลาที่คุณคุย และผู้คนที่คุณคุยด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดจะมาเอาหนึ่งทฤษฎีไป apply ในทุก ๆ อย่างเนี้ยครูกรีนก็ไม่แนะนำแน่นอน กฎของการเรียน soft skill ข้อหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้อะต้องรู้จักกฎนี้ฮะเขาเรียก exceptional rules หรือกฎข้อยกเว้นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติครูกรีนบอกว่าเนี่ยทำแบบนี้สิถูก มันก็จะมีคนเถียงได้ทันทีว่า แล้วอีกแบบมันผิดตรงไหน ซึ่งอาจก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกฮะของแบบนี้มันคือวิธีการรับมือจากสถานการณ์เฉพาะหน้าเป็นสถานการณ์สถานการณ์ไป ฉะนั้นจึงอยากให้ทุกคนนะฮะได้ลองเอาไปปรับใช้ฟังหูไว้หู อันไหน work กับตัวเองก็ทำอันไหนไม่ work ก็แค่เปลี่ยนวิธีแค่นั้นเองว่าแล้วก็กดแชร์คลิปนี้เลยครับผม